สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลกับตอนคุณแม่ขาพาช็อปนะคะ มาต่อกันที่ อี พี สอง เลยค่ะ ที่พาเพื่อนไปตะลุยร้าน H&M สาขา Vestkanten นะคะที่เขากำลังจะปิดตัวลงนะคะ มาดูกันว่าใน อี พี นี้นะคะแม่นุชได้อะไรมาบ้างแล้ว ได้ของที่ราคาย่อมเยาแค่ไหน มาดูกันค่ะ ค่ะ ไม่เวิร์นเวอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างใน อี พี สอง พาตะลุยร้าน H&M ก่อนที่เขาจะปิดสาขานะคะแม่นุชได้มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ ราคาคือดีงามมากแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยแม่นุชได้เสื้อแบบนี้มานะคะ เป็น crop top แบบนี้เป็นเสื้อ crop แบบนี้สีดำกับสีส้มเป็นแบบเดียวกันนะคะ ราคาก็คือดีมากราคาตัวหนึ่งอยู่ที่ สามสิบ โครนนะคะ สามสิบ โครนก็นี่ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ ตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner อยู่ที่ราวๆ สามจุดห้า ไทยบาทนะคะ สีส้มแบบนี้นะคะ นี่ได้มายังไม่ได้แกะป้ายออกเลยนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ เป็นไซส์ S ทั้งสองตัวเลย แบบนี้เป็นรูๆแบบนี้ตัวนี้ก็ สามสิบ โครนนะคะ หนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ ราคาย่อมเยามากจากร้าน H&M ผ่านไปสองตัวแบบเร็วๆรัวๆเลยนะคะ ไม่รู้จะให้ดูว่า ตัวนี้ค่ะเป็นกระโปรงจากร้าน H&M สิบ โครนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สิบ โครน สามสิบห้า บาทน่ะ นี่ไม่รู้จะให้ดูอันนี้เป็นไซส์อะไรเอ่ยที่ได้มาเป็นไซส์ S นะคะ เป็นไซส์ถูกไซส์มนุษย์พอดีเลยนี่ น่ารักไหมคะไม่รู้ว่าเอาไว้ใส่กับเสื้อยืดอะไรสบายๆก็น่าจะได้นะคะ ถูกมาก สิบ โครน สามสิบห้า บาท กระโปรงจาก H&M ผ่านไป สาม ตัวแล้วเนี่ยมากันที่ตัวที่สี่นะคะ ก็เป็น Biker Pants นะคะ นี่เป็น Biker Pants ไม่ได้มาตัวนี้ราคา สามสิบ โครนเช่นกันค่ะ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ จากร้าน H&M ไปรื้อๆค้นๆนะคะ มีแวะไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะไปอีกสักรอบสองรอบก่อนที่เขาจะปิดตัวน่าจะประมาณสิ้นเดือนมกราต้นๆกุมภาเขาว่างั้นนะคะ น่าจะอยู่ที่สินค้าว่าหมดหรือยังอะไรประมาณนี้ไม่รู้ถามพนักงานที่ร้านไปอะนะคะ นี่ Biker Pants นะคะ ตัวหนึ่งสามสิบ โครนหนึ่งร้อยห้า บาท เป็นสีเขียวแบบเดียวกันเลย ไม่รู้เป็นคนที่เอ่อสีเขียวนะคะ Green Lover นะคะ ชอบสีเขียวมากนะคะ ผ่านไปจ้า แล้วมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังคงอยู่ที่สีเขียว ไม่รู้จะบอกว่าไปจับวางกระโปรงตัวนี้อยู่หลายรอบมาก ตั้งแต่ตอนที่เขาขายที่ เจ็ดสิบห้า โครนนะคะ ไปจนได้มาที่ราคานี่ ห้าสิบ โครนนะคะไซส์สามสิบหกเป็นกระโปรงสีเขียวตัวสั้นแบบนี้ เป็นผ้าลินินนะคะน่ารักมากแม่นุชเห็นก็ชอบมาหลายรอบชอบมานานแล้วล่ะแต่ก็มีจับวางจับวางจะไปเจอห้าสิบโครนก็เลยได้มาห้าสิบโครนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะเอามาใส่กับเสื้อกล้ามสีขาวแม่นุชว่าน่าจะน่ารักดีนะคะนี่ผ่านไปค่ะมาอีกหนึ่งตัวนะคะแม่นุชว่า อันนี้ก็จะเป็นแนวออกแนวแบบว่า นี่ ใส่ตรงนี้เหมือนอะไรนะเหมือนตะแบงมารสมัยก่อนของไทยนะคะตัวนี้มันได้มาที่ราคาเท่าไหร่เอ่ย ได้มาที่ไซส์ S นะคะราคาสามสิบโครนค่ะหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะน่ารักดีก็เป็นผ้าอะไรไม่รู้ตัวนี้คล้ายๆผ้า ลีนินนะคะน่ารักดีเป็นสีแบบนี้ค่ะนี่ เป็นเดี๋ยวแม่นุชไปลองมาให้ดูนะคะเดี๋ยวแม่นุชจะมี Try on สองตัวนี้ให้ดูนะคะต้องรอดูนะจ๊ะมาที่ตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายสิบโครนสามสิบห้าบาทว่าถูกแล้วนะคะตัวนี้คือถูกกว่าอีกค่ะ กระโปรงตัวนี้นะคะแม่นุชได้มาที่ราคาห้าโครนค่ะห้าโครนเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะคะสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะเพื่อนๆเป็นไซส์ S นะคะจาก H&M แม่นุชบอกว่าเฮ้ย ไม่มีถูกอันนี้อีกแล้ววันนั้นที่แม่นุชไปอ่ะมีห้าโครนนี่คือแบบเยอะมากสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แต่ว่าวันนั้นพอดีว่าแม่นุชไปกับเด็กๆแล้วก็สามีก็เลยไม่มีเวลาไปแวะเข้าไปเลือกรื้อนะคะพออีกวันนึงที่แวะไปนี่คือห้าโครนก็เหลือแบบ เอ็กซ์ เอส อะไรแบบนี้เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วเนี่ยกระโปรงตัวนี้ค่ะห้าโครนสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะหมดแล้วนะคะทั้งหมดที่แม่นุชได้มานะคะเจ็ดชิ้นหมดไปที่เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดชิ้นนี้นะคะแม่นุชหมดไปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามโครนนะคะหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะได้ของมาเยอะมากได้ของมาตั้งเจ็ดอย่างได้กระโปรงมา สามตัวเลยนะคะแล้วก็เป็น biker pants แล้วก็มีโหหลายอย่างมากแต่เสียดายที่แม่นุชกลับไปอีกรอบนึงอ่ะเขาจะมีเป็นเสื้อเป็นเสื้อ crop นะคะตัวละห้าโครนสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์มันไม่ค่อยเหลือไซส์แล้วอ่ะมันเหลือแค่แบบ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ซึ่งมันตัวเล็กมากแม่นุชใส่ไม่ได้นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวแม่นุชจะไป Try on นะคะกระโปรงสีเขียวตัวนี้กับเสื้อนี่เป็นเสื้ออะไรนะตะแบงมานมาให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงรอดูจ้ามาแล้วนะคะแม่นุชไปลองนี่เป็นเสื้อตะแบงมานไม่รู้เขาเรียกเสื้ออะไรนะคะเป็นเสื้อที่เป็นครึ่ง คอแบบนี้แล้วก็นี่มาผูกข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็กระโปรงค่ะ นี่ คือก็น่ารักดีนะคะไม่รู้ว่าก็สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันใส่ได้ในช่วงซัมเมอร์เดี๋ยวแม่นุชยืนให้ดูเต็มๆตัวอีกรอบนึงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะดู เดี๋ยวแม่นุชจะลองตัวนี้ให้ดูด้วยตัวละห้าโครนนะคะห้าโครนสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์น่ะ คือน่ารักนะแม่นุชแม่นุชชอบกระโปรงตัวนี้อยู่แล้วชอบตั้งแต่ดูตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ลดราคานะคะ ให้ดูเต็มๆตัวนะคะสำหรับเสื้อผ้าลดราคาข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผูกแบบนี้แล้วก็เป็นคล้องคอเหมือนเสื้อตะแบงมานของไทยสมัยก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงสีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นุชลองกระโปรงตัวละห้าโครนให้ดูด้วยเลยนะคะนี่เป็นยังไงกันบ้างผ่านไหมคะเพื่อนๆราคาก็ถือว่าย่อมเยานะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าบาทนะคะสำหรับกระโปรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะถือว่า โอเคนะคะ เอาไว้ใส่ตอนซัมเมอร์สบายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ ลองกระโปรงนะคะสำหรับกระโปรง <laughs> แม่ป่าคิดหนักอยู่สำหรับกระโปรงอีแม่ก็คิดหนักอยู่นะคะ ตัวละห้าโครนสิบเจ็ดบาทจะใส่ไว้ไหนล่ะทีนี้ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะสำหรับกระโปรงนะคะอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับแม่นุชน่าจะไปให้ใครที่ไทยนะคะแบบนี้ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่มีความรู้สึกว่าวัยเรามันไม่น่าจะได้นะสำหรับกระโปรงค่ะ แต่ก็ยังไงก็ Try on ให้เพื่อนได้ดูเนาะ ไม่โอค่ะไม่โอ ผ่านไปค่ะสำหรับรีวิวสินค้านะคะ รีวิวของมาจากร้าน H&M สาขา Vestkanten นะคะที่กำลังจะปิดตัวลงค่ะที่เมือง Bergen นอร์เวย์นะคะไม่รู้ก็ได้มานี่ ตัวนี้คิดว่าไม่น่าจะโอเคนะคะ ตัวนี้ห้าโครนสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์น่าจะเอาไปให้ใคร ให้เพื่อนให้หลานๆอะไรใครที่ไทยนะคะ ไม่โอเค สี่สิบ บวกบวกไม่น่าจะได้แล้วนะไม่รู้ว่าสำหรับกระโปรงตัวนี้นะสำหรับกระโปรงตัวสีเขียวตัวนี้คือโอเคเลยนะคะ love เลยแต่ตัวนี้ก็หนักใจอยู่นะคะสำหรับวัยอย่างดิฉันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แม่นุชเอามารีวิวให้ดูนะคะว่าไปตะลุยรื้อค้นร้าน H&M เวลาที่เขาจะปิดสาขาคือของที่นี่เขาจะเอามาลดเอามาลดเหมือนว่าเขาจะลดภาระการแบบลดต้นทุนสำหรับการขนย้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มาราคาตัวละสิบโครนสามสิบห้าบาทห้าโครนสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชมารีวิวของราคาถูกและดีที่นอร์เวย์ก็มีนะคะแม่นุชก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมจากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่องคุณแม่ขาชาแนลทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ อย่าลืมถ้าอยาก support ส่ง Super Thanks สมัคร member ได้แล้ว แล้วก็จบคลิปก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นุชในคลิปต่อๆไปในคอนเทนต์ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้จ้า bye ค่ะ bye.